ครับเลยครับ
รอยกันเด้อ
ครับมูผมแน่น่ะ
ดูคนด้วยนั่นคนรอดแล้วแล้ว
อุ้ย ความเชือกนะ
มีการดึงไปให้
เออ
ถ้าตึงแล้วมันขึ้นง่ายครับ มันไม่โยกเยก มันไม่เหนื่อยแรงด้วย
โอ้
หัวปันนั่นเว้ย
ฝาเราเปลี่ยนชุดเฉยๆดอก
ค่อยหมุนตัว กอดเล็กไปด้วยขวัญ จับเชือกไปด้วยเอามือหนึ่งจับเชือกกับมือกอดเล็กไว้ เออ
รับเพื่อนนะครับ รับเพื่อนด้วย
จับจับมือจับมือสุรัตน์
เอาไหม เอาไหมคนดึง
ที่ลงดึงเสือก ขึ้นอยู่บ่ นี่มาดึงเสือกนี่นี่นี่ดึงทางลง
บอสดึงให้บอสขึ้นก่อน
โอ้ บอสจะขึ้นอยู่
โอ้พี่ดมก็บ่ยอมมันเลยเอ้า จะน้อยหนาน้องพี่
เสือกบอส สูงขึ้นละ อย่าไปถึงเสือกกัน อย่าไปถึงเสือก
กอดกอด
เริ่มเมื่อยนี่อย่าไปถึงเสือก
ด้วยอันนี้กางเกงมันอันนี้ ดึง โอ้ สุดยอด รุ่นน้ำกันยัง เหี่ยวสีหยอดเลย
ภาษายังสิขึ้น
เลยจับ จับพลิกเลยจับเอกเข็มขัดไว้ด้วยจับเข็มขัดตรงตูให้มันน่ะ ย้ำจับเข็มขัดไว้น่ะ
อย่าเวียงดิ
นั่นแหละ
จับเส้น
โซ่มันห่างโคตรมันยื่นขามัน รีบลงมารีบลงมามันโยกเพื่อนของบน
อืม
เจอที่สูงใจจะแก้วเลย
หน้าตายังเป็นโจรอย่างความสูง
น่าเสียเลย
ใครเนี่ยอเมริกาบ่คามิกา
นู่นน่ะนู่น
ขึ้นไปยืนหรือลงบันไดยามลงมาขึ้น ยาม
คุณขับไปฝั่งนู้น
เอาออกมาได้
ไรอุ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ย
ขาขาเริ่มหนักนะครับขาเริ่มหนัก
เป็นเหนื่อย พักก่อน ขามันสั่นอยู่
ขาเริ่มหนักเริ่มยกขาไม่ขึ้นไงขาเริ่มหนัก
แหว่งขามากับบังเวงบังเวงตัวเลยเนาะ ขามันสั่นแหว่งขามากับบังเวงบังเวงอยู่เลย
ตชดประชุมอย่างกันเนาะ
ตั้งแผนลงจังไหนตั้งไหน
พีพีลงบันไดวางแผนลงบันได บันได บันไดเป็นตะยานเด้อ บันไดมันสั้นกว่าเลย
ปอดมาก่อนหมู่เลยเว้ยปอด
จับจับกันไว้ด้วยครับจับกันด้วย
กางเกงฟิตกางเกงฟิต กางเกงฟิต
คนสุดท้ายยังไงบัดนี้ให้ดึงให้
คนสุดท้ายคือต้องคนที่คิดว่าคล่องตัวที่สุด เอ้ยนี่ลงแบบตชดลง รองเท้าเขาลงคล่องกว่าเนาะ ผมเป็นลงคล่องกว่า
ช่วงมันมันยาวช่วงของผมมันสั่น ช่วงของผมมันแต่สั่นอยู่
ขวัญเดินตัวปิวนะมึงอ่ะ มามามา
ลงทางดิ่ง สุรัตน์ เขาเขาบอกเห็นลงเสือกเด้นี่เห็นสลิงมานี่เขาตะลุดลงมาเลย เนี่ย
พากินบ่ ไอ้ฐานพานมาได้ชุดขึ้นโชว์แล้วครับฐานพาน
พากินระวังนะ
เขาเหยียบเสือก
ลงก่อนพักก่อนครับ โอเคครับ เชิญครับพี่รอดแล้ว
ด้านล่างนี่คือลงแบบ ลงแบบใส่ใส่ใส่มือเลยจับ
ไตเกีย
ใส่เกียร์นะไตเกียร์ไตเกียร์ไตเกียร์นะ นี่นี่สิบ่เหยียบเลย
จ้า ถึงไหม ขามันยาวมันได้เปรียบอยู่แล้ว โอเคช้าๆไม่ต้องรีบลูก
เย็นไปลงมา เอามือลงมาด้วย
เมื่อคืนเขาก็ซ่อมแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เรามาลอยซ่อม
โอ้ยหล่อไปเขียวลงน้ำครับน้องจริง หัวหน้าจุดต้องลอง ผมเองผมเองเลยนะนี่แหละคนจะเป็นผู้นำ โอ้พี่ผมมาขาลงไปไหนเลย
เปล่าเนาะคนถ่ายเนาะเปล่าไม่ขึ้นเสือก เปล่าไม่ขึ้นเสือก
โอ้ขนาดตีเถอะเนาะ
เปล่าไม่ขึ้นเสือกนี่นี่ นั่นนี่แหละกันกล่าวขาหมดเลย
<laughs>
ขาสั่นขาอ่อน
ไปไป
เย้